ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้เราจะมา
อ่าฮะ
Luau ประเพณี Luau เป็นประเพณีเหมือนขันโตกบ้านเรา
โอเค
สำคัญใครมาฮาวายต้องทำ
โอเค
เพราะฉะนั้นแล้วก็แต่งตัวไปน้าเสื้อชั้นในเขาหน่อยกู <laughs> แล้วก็แต่งตัวแบบสวย
อ่ะเออเนี่ยให้เห็นให้เห็นต้นไม้นี่
มองนะคะ กระโปรงกระโปร
นี่ นี่ให้เห็นต้นไม้นี่
ง ก็ต้นไม้ก็สวยมากเห็นไหมข้างหลังเราก็สวย
เออ เนี่ยโอเค อือฮึ
นะคะ แล้วรอบๆเราก็สวยอ่ะเราจะเดินไปเรื่อยๆ
เออเอา เอาน้าติดไปแล้วเหรอ
เออ ติดไปแล้วนะสวยติดไปแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็จะเอาเครื่องดื่มให้เรา
ก็พากไปเลย
ใช่ โอ้ตรงนี้สวยแหมนี่มันต้นไม้ดอกไม้แล้วมีดอกบัวแบบบ้านเราเลยนะ
ต้น เออ
นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะ
อ่ะฮะ
ดอกสวยๆเนี่ยดอกสีแดงๆเนี่ย
ไหน แม่
เนี่ยต้นดอกอะไรเนี่ยนะ
ไม่ใช่แบบเดียวกันเหรอแต่สีแดงค่ะ
โอ้ใช่ อันนี้ same แต่สีแดง
same same แต่สีแดง
ในนี้ก็จะมีปลา
นี่เนอะ ดอกบัว นี่ดูซิมันขึ้นมาข้างบนนี่มันมา
ดอกบัว อืม เขาจะจัดสวนสวยมาก tropical มากเหมือน island ละพี่น้องนะ อันนี้ก็จะเข้าไป
เอ้ย
โอเค ไปเข้าไปเลยนะ
Welcome, welcome. So it's one drink per person, complimentary. We have an alcoholic Mai Tai or juice at the end, non-alcohol.
Thank you. Oh,
Sorry, guys.
แอลกอฮอล์นี้เป็นนั้น
okay, non-alcohol, right?
Non-alcohol is at the end. This is alcohol.
I want alcohol, honey.
There you go.
Thank you.
Alcohol on the front, yes.
Who's come over here not drink alcohol, huh?
เอาดีไร เฮีย ไรเฮียโอเค thank you
Thank you, darling. โอเค เขาให้ complimentary drink
right
โอเค ของน้า non แอลกอฮอล์ของนุชแอลกอฮอล์อ้าวเชียร์
non แอลกอฮอล์ เชียร์
เชียร์
อือฮึเชียร์อือฮึ
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยแอลกอฮอล์
เหรอ
อืม
เออมิดบิตนะ
Yeah, this one with alcohol bitter, yeah.
บิตนะ
Mm. God, I wanna get take a picture of you guys. I never see nobody naked before.
Oh.
Wow, that's right. Not you're not naked. Thank you.
You guys got your seats, yeah?
Oh, not not yet.
Come, come. Come, we go get our seats, you guys.
Oh, come on. Come on, beautiful.
How many of you guys?
Two.
Oh, just two of you guys.
Yes.
Can um one of you guys take the two, please? You guys can follow me inside.
Make sure to sit at next to the handsome dude, okay?
I'll take you backstage then.
Hey, you cute. อ่าตอนนี้ก็ตรงหาดทราย
ไหน
เนี่ย อันนี้ก็เป็นหาดทรายของเขา
ต้องค่ะ อ๋อ They have every day.
No ไม่ everyday ต้นไม้เบ้อเร่อเลยนะ
ตอนนี้ร้อน
อันนี้อันนี้เขา Polynesian tattoo ธนาอยากจะทำ tattoo เขาทำให้ดาได้
Not not the permanent.
เออ ใช่
อ่าฮะ
ฮะเออมีการให้ให้ให้เกมให้เราเล่นนะห้องน้ำตรงนู้น
ถ้าเผื่อนั่นเขาบอกว่าให้
คนเยอะเลย
twelve dollar ไปซื้อ gift shop
ใช่
เราไปซื้ออย่างนั้นดิ
ใช่ เราไปซื้อกินเช้าแล้วอ้าวน้องนุชจะเออขับรถไป drink ไม่ได้ชิบหายแล้วกูขับรถ
ใช่อย่า drink อย่า drink
โอเค men room women ทางโน้นไปเลยนะ
อันนี้ woman อยู่ตรงนู้น
โอ้นี่เขาก็จะมี gift shop นะ
นี่ไงเออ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 
เห็นไหม เออ เห็นไหม
เออเออ
อืมพี่น้องข้างหลังนี่ก็จะมี gift shop นะ
เออ
เอาน้าเข้าก่อนรถรออยู่ตรงนี้
เขาเขาเขาก็มีหลายอันนี่
เข้าไปก่อนเถอะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องคอย
จ้ะข้างหลังรถนี่ก็จะมี เห็นไหมพี่น้องก็จะมี gift นะเป็นหอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าสนใจ คนที่มาที่นี่ก็จะแต่งตัวแบบฮาวาย ทุกคนจะมาปาร์ตี้กันนะ น้องนุชดื่มไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าต้องขับรถกลับโรงแรม เพราะฉะนั้นก็จะดื่มได้แต่ที่มันไม่มีแอลกอฮอล์ How much are they, darling? Twenty-five dollars. อืมยี่ห้าเหรียญยี่ห้าเหรียญก็ประมาณคิดเงินอะไรก็ประมาณแปดร้อยเราจะแต่งส่วนพวกผู้หญิงผู้ชายก็จะแต่งตัวมา Luau เป็นอ่าสีเดียวกันสวยๆ เด็กผู้หญิงก็จะแต่งค่อนข้างจะเซ็กซี่หน่อยโอ้ดูคนนี้ดิพี่น้อง โอ้แต่งคู่กันเซ็กซี่เลยเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเขาก็แต่งกันเซ็กซี่นะ ส่วนน้องนุชก็ผู้หญิงผู้หญิง เดี๋ยวจะให้ดูนะน้องนุชใส่อะไรวันนี้นะนี่ก็จะมีคนที่เข้ามาฮันนีมูนกันมั่ง
นี่เขาใช่สิ
คนก็เดินเล่นรอที่จะไปนั่งทานดินเนอร์แล้วก็จะแต่งตัวกันสวยๆแล้วพี่น้อง ทุกคนก็แต่งตัวกันแบบ Luau แหละเห็นไหม ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย เดี๋ยว ปาร์ตี้อ่ะ ก็จะไปปาร์ตี้นี่ก็ประมาณสามชั่วโมงเลยกว่าจะกินเสร็จกว่าจะดูการเต้นรำกว่าจะแล้วก็เราก็จะให้ activity พวกเราไปร่วม ก็มี activity ให้คนทำอ่ะเนาะ อ่าทางนี้ไป บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เยอะแยะแต่ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเยอะ เออ ก็หาดทรายก็เดินนะตรงนี้ก็เป็น private หาดของเอ่อ เอ่อที่เรามาทานอาหารเย็นนะคะ อืม
โอ้นี่นั่งได้
ใช่นั่งได้นะนั่งสิ
นั่งนั่งได้
อย่างน้อยก็นั่งเย็นๆเว้ย
เออ
ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่คุณริก
ฮะ
คุณริกเขาไม่ค่อยชอบคนอ้วนมาก
บางคนชอบอ้วน
ว้า
บางคนชอบอ้วนบางคนชอบ
น้าเนี่ย ก็มานั่งนั่งดูเขาบอกน้าบอกเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ผอม
น้ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินผ่านเขาบอกแหมเขาอ้วนแล้วสวยสวยอ่ะแต่ไม่เป็นไรบางคนชอบคนอ้วนนะเดี๋ยว
อือฮึอือฮึ
เราจะให้ดูนะว่ารอบๆเรานี่เป็นยังไงนะพี่น้องนี่สวยนี่เห็นหุ่นส
นี่
วยๆทั้งนั้นเลย
เออเออ
อันนี้นั่งข้างๆฉันนี่พี่น้องเห็นไหม
คนแก่หน่อย
อันนี้สวยยังไงเนี่ยอันนี้เขียวๆนี่สวยไง
เมื่อกี้คุณไม่ก็เขามีอันนั้นรู้สึกจะยังยังไม่มี family
เออ เออ อันนี้สวยเห็นไหม
เออเออแม่ก็ถ่าย
สวยนะเด็กผู้หญิงอันนี้สวย
อยู่ต้องถ่ายกับต้นตาล
หืมเด็กผู้หญิงอ๋ออันนี้ก็อือเห็นไหม
เออ เออ
อ้วนเนี่ยมันก็เกินขนาดแอปเปิลอันนี้สวย
อะไรเนี่ย
เพราะการแสดงนะก็แสดงไปเรื่อยๆอันนี้ก็อันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นคนไปถ่ายรูป
เออเออนั่น
ฝั่งนู้นก็จะให้ถ้าเราอยากจะไปคานูเขาก็จะให้เราไปเลี้ยงแถวลงทีละคู่
เออ
พายพายเรือเลย
เออสนุกอะ
ถ้านุชกับน้าไปน้าพายไม่ได้นุ่งกระโปรงไม่ได้ใช่ต้องนุ่งกางเกงอาหารพื้นเมืองที่นี่ก็คือหมู
ไม่ได้แล้วนุ่งกระโปรงไม่ได้มันต้องนุ่งกางเกง
คนฮาวายจะกินหมู หมูนี่เขาจะฝังดินเป็นตัวตัวฝังเป็นวันเลยนะพี่น้องเอาฝังดินแล้วก็อบ ออกมานี่เนื้อยุ่ยออกมาทั้งตัวเลย
เหมือนกับไก่เลยไก่อบ
ใช่ก็เหมือนไก่อบแต่ฝังดินเหมือนบ้านเราอะไก่อบดินอะไรเงี้ยอันนี้หมูอบดิน เป็นประเพณีของคนฮาวาย
ใช่ อืมอืมอืม
เออนะเราก็จะกินแล้วก็จะมีอาหารฮาวายที่เป็นทำมาจากอะไรทูนอ่าปลาสดๆ
Cousins, that was not loud enough. Let's try this a little louder with a little bit more excitement. Here we go, ready? One, two, three. And there he goes. Now, cousins, feel free to take pictures at any angle. And cousins, I do mean at any angle. So again, cousins, you're going to follow that sound of the poo of the conch shell, and it's going to take you to our very
นะเห็นมันมันเขาเขาไม่มีใครอยู่
ครอบครัว
next event
ครอบครัวนั้นแต่งสีขาวหมดเลยที่เราเห็นน่ะเท่า
where you discover
น่าสวยดีเออ
เลยนะนะ ทั้ง family เป็นธีม
underground roasted pig, and that's what you're having for dinner tonight.
เขาคง เขาก็คง อ่ะ
ใช่
เออ
Once again, cousins, go ahead and follow that sound of the poo of the conch shell, where it's gonna take you
ไม่ได้หรอก เราคนไทยดอกไม้ เป็นธีมของเราเว้ย
our very next event
อ่ะ ใช่ไหม
where you discover the Kalua Pua'a
ใช้ได้นะนาก็แหม
ทำไม
ดอกบานเต็มเลยวะ
ที่ไหน
โอ้โห
ดอกอะไร
ทั้งตัวเลยดอกใน เสื้อก็ในเสื้อ
Like I said before,
เพื่อความสนุกสนาน เหมือนกันโยน เหมือนกันล่าสัตว์ ก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆเล็กๆก็มีนะคะ เห็นไหม มีพนักงานพาเด็กทำกิจกรรม ต้นก้ามปูสูงสวยค่ะ ไม่มีต้นใบโพนะ Wow, this is local tattoo. Cool, honey. It's beautiful. เด็กๆก็จะมา tattoo ให้เรา อ๋อ อ๋อ อืม เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ ถ้าเป็นทางเหนือก็ขันโตกเราก็กินไปเดี๋ยวอาหารพื้นเมืองแบบเหนือๆอันนี้ฮาวายล้วนๆ traditional Hawaii food อุ้ยสลัดน่ากินนะที่มันมี bean bean salad ไม่ชอบจริง
แล้วเราก็ mix it together. Go ahead, go ahead.
Go ahead, darling.
No, no, no.
อันนี้เนี่ยพี่น้อง
Yeah.
หมู อันนี้หมูนะ หมูที่เป็นหมูพื้นเมืองที่เขา ที่เขาทำหมูพื้นเมืองได้แล้ว ไอ้ Hawaiian chicken Hawaiian chicken จะลองซะหน่อย ไก่เอาไหมนะ ไม่เอา
น้ามาแล้วนี่ดูของน้าสิ
เหรอ เออเอาไก่ไปสักตวงก็แล้วกัน โอ้อันเบ้อเร่อเลยว่ะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ใหญ่จัง ว่ะ
Yeah, yeah.
อ่ะ เอาไก่ไปอันตัวหนึ่ง อ่ะไก่ตัวนึง Better Island fish. Oh, island fish. I wonder fish. I wonder fish.
เนี่ย fish with the sauce.
เนี่ย fish พอทุกคนทำกับข้าวไปเอากับข้าวก็ก็จะมานั่งกินกันเป็นกลุ่ม คนมานั่งกินกันเป็นกลุ่มนะพี่น้อง ไม่รู้จักกันหรอกเนาะนะ แต่ก็มานั่งรวมกันเป็นกลุ่ม
อือฮึ
แล้วจะมีการแสดงตรงนี้
This I have a
หมู ชิ้นเบ้อเร่อเลย เนื้อหมูที่ฝังในดินทั้งวันเลยนะ อบ อันนี้เป็นปลาทะเล อันนี้เป็นไก่ของฮาวายนะคะ แล้วก็จะมีสลัดให้กินนะพี่น้อง สดๆเลยนะคะ เอ่อ นี่ traditional Hawaii ของกินนี่ก็คือไอ้
เหมือนขนมตะโก้เลยเนาะ
ตะโก้เหมือนตะโก้บ้านเรา แล้วก็มีมันมันแบบ Japan อะมันญี่ปุ่นพี่น้องของหวาน
มันไอ้นั่นนะไอ้ purple
purple
purple jam.
purple jam แล้วก็มีcoconut นั่น traditional ของหวานของถ้าเหมือนบ้านเราก็คล้ายๆกับ
Coconut.
ข้าวเหนียวมะม่วง แต่นี่แหละคือของฮาวายแท้ๆและเครื่องดื่มของฮาวายก็จะเป็นแบบไหมไทย
อืม อืม
นะคะเครื่องดื่มแบบไหมไทย ซึ่งอันนั้นไม่มีแอลกอฮอล์เออ
ตัวแมลงลงไปแล้ว
คนฮาวายนี่ก็จะทานข้าวเหมือนคนเอเชีย
อืม
เพราะส่วนใหญ่ฮาวายเลียนฮาวายเอียนนี่ก็จะเป็นคนคล้ายๆแบบ
อืม
ทางญี่ปุ่นใช่ไหมนะ ทางญี่ปุ่นทางญี่ปุ่นมา
ฮะ ก็กินข้าว
เขาก็กินข้าวเหมือนเรา
นี่ chicken this is chicken
โอ้ chicken อืม เดี๋ยวนะ
อือฮึอืม
แต่ที่สำคัญที่สุดนะพี่น้องก็จะลอง
Pork Pork
อ่า pork ก่อนเลยว่าอร่อยแค่ไหน
Fish เออ
เนาะอืมอ่า
เออนึกว่าเยอะกว่านี้อือฮึ
อืม ไม่ได้ไม่ได้มีซอสมาหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องใส่ซอสหรือเปล่า
ไม่เห็นมีนะ
มีซอสที่โพโพเดี๋ยวนะนี่เห็นไหมเนี่ยอืม
อร่อยแล้วนะ It already
ใช่ไหมอ่ะฮะอ่ะ
good yeah อร่อยแล้ว
อ่ะอร่อยไหมอืมของน้าก็น่ากิน
อือฮึอร่อยอร่อย อือฮึ
อืมอืมอืม
อร่อยแล้ว อร่อย
อร่อยโดยที่ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะอืมไม่ต้องเติมอะไรเลยพี่น้อง
อือฮึ น่าจะลอง
หมูอันนี้มาจากตัวหมูทั้งตัวเลยนะ
อือฮึ
เห็นไหม ในถาดมีขาด้วย
รู้เอาตรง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 ขามาแหละ
อืมนึกได้อ่ะเออเอาไหม
อือฮึ ไม่เอา
อืม
กินลำบาก
เดี๋ยวจะลองจะลองอ่าเอาปลา
Fish fish
พุทธเป็นคนชอบปลา อืม ปลาก็จะเป็นคล้ายๆกับ เหมือนกับเหมือนกับ
ปลาล่ะ
lemon fish
ฮะ
เหมือนกับปลาที่เขาปลามะนาวคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะอืมปลาอร่อยนุชชอบปลา
Cannot eat all this pork. No,
main course ของงานนี้ก็จะเป็นปลา
you don't have to finish.
เป็นหมูแล้วก็เป็นไก่ไม่มีเนื้อนะพี่น้องไม่มีเนื้อวัวนะคะไม่มีสเต็ก
ไก่ ไม่มีเนื้อ ไม่มี beef
ไม่มี beef นะคะ
Put a lot to do.
ไม่มีไม่มี ซี
โอ้
Eat what you like,
ฟู้ดนะคะมีซีฟู้ดแต่
nice and cool
don't eat what you don't like.
อ๋ออากาศดีแล้วนะเนาะ
อืม
ลมเย็นพี่น้อง อืม
Fish ก็อร่อย
อืมรสชอบ ชอบปลา
Then
อืม
why that Thailand
ไก่อร่อย
is getting loose.
ไก่นี่จะจะเป็นตรงขาไก่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่อกไก่นะนะ
ตรงไส้
ตรงตรง side leg quarter quarter leg
เอ่อ dark meat เออ
อืม อาหารใช้ได้นะน้าบอกอาหารอร่อย
Yeah, but
จาก
I'm too full.
จากคน ที่
They're not gonna close the food area, right?
You know what? Look at that. Look I have soy sauce.
อือฮึคือมันร้อนเนี่ย
Hey, you want soy sauce? Put in there. You want some?
No, thank you. We have some here.
Uh-huh. Yeah.
อืมไม่ชอบอ่ะไม่ไม่ต้องเติมอะไรมากมายเลย
ฮะ แล้ว
อืม
Yeah. นี่อันนี้ salt pepper
หมูอร่อยอ่ะ หมูมันอร่อย
อือฮึ
อืม
โอเค
Miles and miles of ocean, so that you can enjoy the beauty of our Polynesian cousins through song and dance. We begin in New Zealand, mountains so stalwart with clouds ever surrounding peaks. Aotearoa, the land of the long white cloud, becomes their new home.
ถึงไหม นี่นุช
อืม
I need the soy sauce.
ทำการแสดง
นี่นึกดูสิน้าใส่ soy sauce ปรุงอร่อยขึ้น
เหรอ
พอแล้วเหรอ
ยังกินอยู่คนเดียว
นี่น้ำมีที่เช็ดมือ
ใช่
ไอ้พวกพวกแยมน้าชอบซื้อไปกิน
อืม
ที่ลี
อร่อยอ่ะ
หวาน
โอเค เยอะนะพี่น้อง คนนี้เหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยนะคนเนี้ย ให้ดูใกล้ๆหน่อยพี่น้อง
Together, everybody say, oh yeah.
Oh yeah.
Welcome again to the family. It is all such a pleasure to have you here tonight. Now, we would like to start off this beautiful evening by first off introducing to you hugging going on out there.
Okay.
Now, family, <laughs> this is the moment that we've all waited for, and I want you to take this moment, again, as it is a beautiful one. I want you to look each other in the eyes. I want you to look at each other lovingly.
Look at each other in the eye. No. No, look at me.
You're going to repeat after me wholeheartedly, and you are going to say, when I see your smile,
When I see smile,
When I see your, your smile.
look, look this, you look at it.
the whole world stops and stares
Take your picture. Hey, you have,
Oh my God.
for a while.
Come on, guys.
have to take your picture.
Say it. You say too hard, them.
Because you're amazing,
<laughs> So beautiful.
Take your mom and dad.
Because you are amazing.
Yeah, come here.
Take a picture of them.
just the way you are.
Come here.
Yeah.
Take.
And you ain't lying. And this is the moment we've waited for.
All right.
Family, once again, reach across the table, show yourselves a kiss.
Yeah. Kiss her. Kiss her. Kiss her.
And family, give them all a beautiful round of applause here tonight.
Kiss her. Yeah. Yeah.
That is how it's done.
Beautiful.
And again, family, have such a wonderful time.
Yeah.
I want you to do this for me. If you come across anyone eligible here tonight, I want you to approach them lovingly. Most importantly, I want you to say to them confidently. So everyone, once again, I want you to repeat after me. You're gonna say, hello.
Hello.
Is it me you're looking for?
Oh, yeah,
Is that is that me you're looking for?
All right, and as your family, we're gonna be right here rooting for you. So go ahead and give our single family a round of applause here tonight.
Yeah. It's me you're looking for.
Enjoy, and again, we welcome you. Now, family, we do have a beautiful, beautiful program in store for all of you.
นะyou เห็น น่ะนะ
And as you enjoy yourselves this evening, please keep in mind that last call for alcohol, it will take
Thank you.
That's okay, honey.
place tonight, and that is at the start of our main show.
That's okay. Ah, it's okay, babe.
If you need any drinks or any last-minute drinks, it doesn't matter if you're drinking leaded.
<laughs>
Single file line and get you ready and ready for your performance.
พระอาทิตย์ ตกดินแล้วนะแต่ว่านุชกับน้า เล็กจะมาเดินดูซิว่ามันตกตรงไหน
นั่นไง
So again, come on
นั่นไง
โอ้
down. All right, grab a friend, grab a few neighbors.
ใช่ใช่ยังสวย อยู่นะยังสวยอยู่นะ
เนี่ยนี่ มา
We're gonna
โอเค
ทางนี้นี่
offer the first eighty
เอาตรงนี้ใช่ไหมนะ
โอ้ beautiful
cousins that amazing opportunity.
Beautiful beautiful โอ
ได้ไหม้ล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
Now, as we gather all of
เดี๋ยว
เห็นไหมไม่เห็น
our talent, we want to invite mahalo again to all of you, and everybody say,
เห็นไหม พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ
aloha.
น้ำคลื่นน้ำทะเลก็เข้ามาตรงนี้นะ นะ ฟ้าสวยนะ
ใช่
พระอาทิตย์เพิ่งตกดินไปก็โรแมนติกละถ้า
All right, cousins, looks like we're ready. Now, audience, if you're ready to see your hula dancers do the hula, let me hear you make some noise.
เอ๊ะ
All right, hula dancers up on stage and down below. If you guys are ready, let me hear you say, oh yeah. Sounds like we're ready, cousins. We're gonna learn one last step called the kaholo, which is simply taking two steps to the right and then two steps back to the left. One more time, cousins, two steps to the right and two steps to the left. All right, you guys, we're gonna put that all together on the count of three. Now, if you get lost, look out for all my instructors. They'll help you guys out. On the count of three, here we go. On a one, a two, a one. Close your smile, looking good out the chest and go ahead and throw that vocal cord. We're gonna give it a taste. Throw out your neck and make your ocean. Swim those fish.
ค่ะ
Two thumbs up. Drop it down and
มีการแสดงนะคะ มีการแสดงให้ร่วมกิจกรรมของนักท่องเที่ยวนะคะ เออนะอิ่มว่ะ กินเยอะ เอาลองลองพูดเรื่องอาหารสิใช้ได้ไหม
อ้าว
อาหารใช้ได้นะ
Yeah, the food is good.
The food is good หมูก็ดีเพราะเราได้กินเนื้อที่มันแบบเหมือนไม่ต้องปรุงอะไรเลย
Yeah. เออ
แต่น้าก็ยังใส่ไอ้นั่นนะ soy sauce อยู่ดีว่ะน้าชอบเค็มอ่ะ
Soy sauce อยู่นั่นแหละ
ส่วนน้องนุชอร่อย
Yeah.
ไก่ก็อร่อย บาร์บีคิวก็อร่อย
Fish.
ไอ้ pineapple นะ ของ island นี้เลยนะ คือหวานไอ้ไอ้สับปะรดหวาน
หวาน Very sweet.
ใช่ sweet อาหารเขาง่ายๆ มันมันมัน purple yam อะคล้ายๆกับมันสีอะไรนะเขาเรียกี
ส สีม่วง
สีม่วงมันม่วงแบบแบบญี่ปุ่นแหละ
อือฮะ
ก็คือนะ
ๆ Yeah.
อะมันม่วงสีสลัดก็คล้ายๆกับ fresh มาก อร่อยวันนี้คุ้ม คุ้มไหมนะ คุ้มนะ
Cool cool cool
คุ้มนะ
กินก็ cool
มาเห็นการแสดงแล้วการกินก็คุ้มนะพี่น้อง
เออ
แล้วแค่นี้นะพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่